ทักทายค่ะ วันนี้มาลงคลิปอาหารอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้เป็นเมนูผัดพริกแกงนะคะ ขอลงเป็นคลิปวิดีโอยาวไว้เหมือนเดิมนะคะ ก็เตรียมใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ ผัดพริกแกงก่อนเนาะ วันนี้ก็คือเลื่อนไถฟีดไปไปเจอเพื่อนนะคะ เขาผัดพริกแกงปลาหมึกนะคะ ซึ่งแม่ก้อยไม่เคยกินเลยนะทุกคน ส่วนมากนะคะ ถ้าผัดพริกแกงเนี่ยก็จะผัดใส่หมูใส่ไก่ประมาณนี้นะคะ แล้วคือมันน่ากินนะคะ แล้วก็อยากลองเนาะ ก็เลยไปตลาดนะคะ เมื่อเช้านี้ก็ได้ปลาหมึกมา แล้วก็มาเตรียมผัดพริกแกง แต่แม่ก้อยจะลวกปลาหมึกนะคะ แล้วก็ลวกตัวถั่วฝักยาวเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยจะปรุงน้ำผัดของเราก่อนนะคะ น้ำผัดก็จะออกเค็มๆหวานๆอยู่ที่รสชอบนะคะ ใครชอบรสไหนปรุงรสนั้นได้เลยนะคะ ใส่ผงชูรสเนาะ น้ำตาลนะคะ ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคน ก็ผัดตัวเครื่องของเราเนี่ยให้สุก แล้วก็ให้ชิมรสและให้ดูอร่อยแล้วนะคะ ก็พอนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยเอาตัวปลาหมึกนะคะ ที่เราลวกไว้แล้วกับถั่วฝักยาวเนี่ยมาใส่ลงไปนะคะ ที่แม่ก้อยลวกถั่วก่อนเนี่ย เพราะว่ารู้สึกว่าเวลาทำอาหารแม่ก้อยชอบให้มันสีออกมาสวยๆนะคะ ถั่วเนี่ยถ้าไปผัดเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าเขาก็จะเหี่ยวแล้วก็สีไม่สวยเนาะทุกคน แต่ถ้าเรานำมาลวกน้ำร้อนนะคะ แล้วก็ผ่านด้วยน้ำเย็นก่อนเนี่ย เขาก็จะคงสีที่เป็นสีเขียวสวยอยู่นะคะ ผัดแล้วทิ้งเอาไว้ ถั่วก็คงสภาพนั้นนะคะ สวยงามน่ารับประทานนั่นเองเนาะ ส่วนตัวปลาหมึกนะคะ ลวกก่อนเพราะว่าจะดับคาวนั่นเองนะคะ เนี่ยผัดน้ำผัดของเราเนี่ยจนสุกแล้วนะคะ รสชาติออกหวานออกเค็มนะคะ การปรุงอาหารก็อยู่ที่รสใครรสมันเนาะทุกคนเนาะ แม่ก้อยจะเน้นแบบว่า ถ้าเป็นผัดพริกแกงจะชอบกินออกหวานเค็มหน่อยนึงนะคะ นี่ตามด้วยปลาหมึกที่เราลวกแล้วนะคะ ทุกคนคะ นำไปผัดรวมกันแบบนี้เนาะ ก็ใช้เวลาผัดอีกแป๊บเดียวนะคะ ใช้เวลาผัดไม่นานนั่นเอง เพราะว่าก็คือปลาหมึกกับถั่วเนี่ยเขาสุกอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมพริกเม็ดแดงลงไปนะคะ เพิ่มสีสันแล้วก็ใบมะกรูดเนาะ เมนูนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูแปลกใหม่ที่อร่อยมากๆนะคะ ปกติตัวปลาหมึกเนี่ยก็ผัดไข่เค็ม ผัดใส่ข้าวผัดนะคะ ใส่ไข่เจียวนะคะ หรือว่าผัดกะเพรานะคะ ที่ง่ายที่สุดเนาะ นี่เสร็จแล้วเตรียมตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เมนูนี้คืออร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ที่บ้านฝนตกนะคะ เป็นแบบตกปรอยๆมืดๆนะคะ อากาศดีๆนะคะ วันนี้แล้วก็เมนูกับข้าวอร่อยๆค่ะ